อ่ะไปดิพี่
โอเคครับเราก็มาดู
ครับ ตอน
ภายในกันเนอะว่ามันมีอะไรแล้วก็ใช้งานแบบไหนบ้างนะครับ
ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภายในรถ Everest Sport นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยคือ
ไหนกดปุ่มโชว์หน่อยครับ
ให้คิดว่ารถสตาร์ทแล้วกันนะครับเพราะว่าระบบตอนนี้ก็
ครับผม
ให้ลูกค้าดูได้ละ
โอเคครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
โอเค นะครับผม อย่างแรกเลย Everest Sport ที่ให้มาเลย
ครับ
เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
พวงมาลัยไฟฟ้าอ๋อคุณอันเดี๋ยวผมเมื่อกี้เราคุยเรื่องแพ็กเกจกับไม่แพ็กเกจเนอะ
ใช่ครับ
ถ้าแพ็กเกจเนี่ยตัวนี้มันจะเปลี่ยนไหมครับสองอันนี้หรือว่ามันจะเหมือนกัน
ในส่วนของตัว
หน้าจออะครับหน้าจอใช่ใช่ใช่
แพ็กเกจกับไม่แพ็กเกจถ้าเป็นหน้าจอที่ตรงนี้
ครับผม
เหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าตัวแพ็กเกจเพิ่มมาก็คือตัวนี้ที่ผมอธิบายอยู่เนี่ย เป็นตัวที่เพิ่มแพ็กเกจมาแล้ว
ใช่ครับคือรุ่นนี้ของเราแพ็กเกจ
ครับสิ่งที่ ได้เพิ่มมาก็หน้าจอ 12 นิ้ว ครับ เพราะว่าหน้าจอเดิมจะเป็น
อืมครับ
10 นิ้วเนาะ
ครับผม
ครับผม แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยที่ได้เป็นตัวเซตในส่วนของตัวแพ็กเกจที่เข้ามา
อ่า
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคัน
เซ็นเซอร์รอบคันเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เปิดปิดฝาท้าย
อ่าโอเคครับคุณอันครับ
ออโต้ ใช่ครับเดี๋ยวตรงนั้นเราพาลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่ง
ได้ครับคุณอันครับแล้วตรงเนี้ยเนี่ยฮะมันใช้งานแบบไหนบ้างครับ
ครับต้องแจ้งก่อนเลยพี่เก๋
ครับ
ก็คือในส่วนของตัวเนี้ย
อ๋อตามภาพเลยเนาะ อันนี้คืออะไรฮะ
ไอตัวเนี้ยคือตัว
lane centering เหรอหรือว่าอะไรควบคุมการออกนอกเส้นทาง
ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะภาษาอังกฤษอะ
เอาภาษาไทยก็ได้ฮะ
ถ้าภาษาไทยก็คือ
ควบคุมการออกนอกเส้นทางเหรอ
ควบคุมการออกนอกเส้นทางก็คือออกจากเลนนั่นเอง
อ่า ครับผม
นะครับผม เวลาเรา ขับหรือว่าเราสตาร์ทรถเมื่อไหร่ตัวนี้ทำงานทันที
อืม ครับผมแล้วไอ้ตัวนี้นะฮะ
ครับ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นการภาษาไทยเลยนะ จะเป็นการเว้นระยะห่าง
อ่า อ๋อก็คือรักษาระยะห่างเนาะ
จากคันแรก ใช่จากคันข้างหน้า
ครับผม
เพื่อไม่ให้มัน คันชิดเกิน
โอเคครับแล้วตรงนี้แหละฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ต้องแจ้งว่าเป็นตัวควบคุม
ความเร็ว
การขับขี่แล้วก็ควบคุมความเร็วด้วยครับ
อ๋อครับผม
มันจะถ้าเกิดเรากดใช้ปุ่มนี้นะ
อืม
ก็คือการทำงานของรถเนี่ยหนึ่งเราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
อ๋อก็คือตัวนี้ก็คือเราตั้งความเร็วได้ใช่ไหมอ่าครับ
สอง ใช่สองเราไม่ต้องเหยียบเบรก
อืม
ครับรถเนี่ยจะขับเองโดยอัตโนมัติ แต่ว่าเราต้องจับพวงมาลัย
ก็คือถ้าคันข้างหน้าเบรกรถเราก็ชะลอตาม
ใช่
อ่า
อยู่ที่ว่าเราตั้งความเร็วเลยเท่าไหร่ อย่างเช่นคันหน้าขับ
โอเคครับ
80แต่เราตั้งไว้ 120มันก็จะขับแค่
ครับ ครับ
80 จนกว่าคันหน้าจะหลบให้เรา
โอเค อ่า
ความเร็วมันถึงจะเพิ่มไปถึง 120 ครับ
อ่าครับผม
หรือไม่เจอคันหน้าเบรกกระทันหัน รถเราก็จะทำการชะลอและเบรกตามคันหน้าไปด้วย
อืม ครับผม
ใช่ครับ
รุ่นนี้มีกี่โหมดครับโหมดการขับขี่ของเขา
รุ่นนี้โหมดการขับขี่นะครับ เริ่มเลยอย่างแรกก็จะเป็นโหมดปกติ
อ๋อปกตินะครับ
ที่ตัวสปอร์ตให้มา
ครับ
ผมถึงแจ้งตัวนี้มันขายดีมากเพราะว่าออปชันเนี่ยมันได้เกือบ
อ่า ครับ อีกอันหนึงก็เป็นโหมดประหยัดเนาะ
ตัวท็อปแล้ว ใช่พี่เก๋
ครับ แล้วก็
โหมดต่อไปก็จะเป็นในส่วนของลากพ่วง
ลากพ่วง ครับแล้วก็
ถนนลื่น
ถนนลื่นก็คือมี4 โหมดใช่ไหมฮะ
ถนนลื่น ใช่มี4โหมดนะครับขับเวลาลูกค้าก็เลือกใช้ได้ตามโหมดที่ต้องการเลย
ตามสภาพท้องถนนเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ต่อมาตรงไหนดี
ต่อมาตรงนี้หน้าจอตรงนี้นะครับการใช้งานก็จะมีกล้องแบบ360องศาการตั้งค่าของตัวรถหรือว่าตั้งค่าของการใช้งานนะครับ
ใช้งานยังไงพี่ อืม อ่า
มันก็จะขึ้นอยู่กับตรงที่หน้าจอได้เลย
อ่า อย่างเช่นถ้าลูกค้าอยากดูกล้องรอบคัน
เนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้เลยกล้องรอบคัน
เป็นกล้อง360องศา
ใช่ครับใครเดินมาเราก็จะมองเห็นครับผม
ครับผมที่เพิ่มมา ครับแต่ถ้าเกิดลูกค้า เอาตัวที่ไม่ได้เพิ่มออปชั่น กล้องตัวนี้มีไหมพี่
มีครับ แต่ถามว่ากล้องรุ่นนี้ที่ให้มาชัดนะครับชัดมากเพราะลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยครับพอได้ทดลองขับแล้วเขาก็จะเฮ้ยทำไมกล้องมันชัดจัง
อ่า ครับผม
ทำไมที่อื่นไม่ชัดเหมือนที่นี่อะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า อ่า ครับผม แล้วก็ในหมวดต่อไป
ลอง หมวดต่อไปจริงๆตัวนี้เอเวอเรสต์ของเราเนี่ย มันเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ
อ่าครับผม
ครับตัวนี้เนี่ยครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ
อ่า
คุณอ่านพอทราบเนาะ
อันนี้สำคัญแจ้งลูกค้าหน่อย
เนี่ยครับตัวสปอร์ตเนี่ยได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วถามว่าคุ้มมากครับในราคานี้ครับแล้วพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็มี
อ่า อ่าครับ
option ที่แบบว่าช่วยการขับขี่ด้วยเนาะ
อ่า
ตัวนี้ครับซิกของเขาก็คือแท่นชาร์จไร้สาย
อ่าโอเคครับพี่เก๋
คุณอ่านพอทราบไหมแท่นชาร์จไร้สาย
ตัวนี้ทราบครับ
ครับก็คือ
ก็คือใช้งานได้ดีมากนะครับแต่ผมไม่เคยใช้งานเพราะไม่ได้ใช้
ไม่ เพราะว่า
iPhone
มือถือเราไม่รองรับ
อ๋อ
ครับเอาง่ายๆครับคุณอ่าน
โอเค
ครับผม
หลายคนสงสัยช่องนี้ไว้ทำอะไรครับ
ช่องนี้
จากที่ผมไปถาม product มาเลยล่าสุด
ครับไว้ใส่เฟรนช์ฟราย
product บอกว่าเอาไปใส่เป็นไฟ
อ
<laughs> ผมยังงงอยู่เลย
อันนี้มันคือเรื่องจริงฮะคุณอ่านเคยสังเกตไหมฮะเวลาเราไปซื้อเฟรนช์ฟรายซื้ออะไรเงี้ยมันจะเป็นซองเล็กๆเรียวๆเนาะ
ว่ามันเอาไว้ถ่ายทำอะไร อ่าใช่
คือช่องนี้มันสามารถวางได้
อ่า
ครับเขาก็เลยสามารถวางตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็วางแก้วได้แก้วน้ำได้นะครับ
ครับ ใช่ อ่า เอาเป็นว่าถ้าลูกค้าซื้อแฟรนช์ฟรายมาก็ไม่ต้องถือเนี่ยใส่อย่างนี้ได้เลย
ครับเสียบนี้เลยหยิบกินสะดวกสบายมากเนาะ
ครับผม แล้วก็ระบบเกียร์ของเราเข้าง่ายมากนะครับดันขึ้นดันลง
ครับ อันนี้มันเกียร์ไฟฟ้าไหมครับ
นะครับผม ตัวนี้ยังไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้าพี่เก๋ถ้าเกียร์ไฟฟ้าจะต้อง ตัวขับสี่
อ๋อตัวนั้นเป็นเกียร์ e-shifter ใช่ไหมครับ
ครับก็จะเป็นรูปเกียร์สวยๆใช่ถ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้าก็จะได้ระบบช่วยจอด
โอเคครับ
ครับแต่ตัวนั้นก็ต้องขึ้นไปพวกไทเทเนียมเลย
ครับ
ครับแต่ว่าถ้าผมมองจริงอ่ะคนเราระบบช่วยจอดอ่ะไม่ค่อยได้ใช้หรอก
งั้นเรา ไม่ค่อยได้ใช้เนาะครับผม
ใช่เพราะว่ากว่ามันจะจับเรดาร์เซ็นเซอร์คันหลังแม่งบีบแตรแล้ว
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราพาไปตัว 4x4 กัน
อ่า
แต่คลิปนี้เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อน
ใช่
เราพาลูกค้าไปดูรอบคันไหมว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายที่แบบว่าเขาบอกว่าอะไรนะคลิกคลิกอะไรนะ
อ่า ได้
kick down คลิกอะไรนะ
kick back
kick back
คลิกคลิกอะไรไม่รู้
ผมก็ไม่รู้แหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
<laughs> อ่า เอ้ยแต่เดี๋ยว ข้างในเนี่ยแจ้งเรื่องอันนี้หน่อย
ได้ครับ
ไอโทรศัพท์ที่เชื่อมโทรศัพท์
อ๋อ Ford Pass
มันยังไงพี่
สำคัญเลยครับ Ford Pass นะครับ
อ่า
เนี่ยครับฟอร์ดเขามองเห็นในการใช้งานของรถยนต์นะครับ
ครับผม
คือเนี่ยครับลูกค้าถ้าโหลด Ford Pass ไว้นะครับ
อ่า
เราสามารถดูรถเราได้เลยว่า
อ่า
รถอยู่ตำแหน่งไหนใครเอาใช้งานไป
อ่า อ่า
หรือในกรณีที่เราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยครับ
ครับ
14 วัน 15 วันเราอยากสตาร์ทรถ
ครับ
เรากดสตาร์ทจึ้งในมือถือเราได้เลยครับผมมันดีตรงนี้เลย
ครับ สมมุติรถอยู่กรุงเทพ
รถอยู่กรุงเทพ
ตัวเราอยู่สิงคโปร์
เราอยู่แล้ว สิงคโปร์เราได้ครับขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตฮะ
ได้ไหม อ๋อ
ในกรณีที่เราสตาร์ทไว้เนี่ยครับ แล้วมีคนมาเปิดประตูรถแล้วมันขับไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะจับที่กุญแจเท่านั้น
อืมก็หมาย
คุณเข้าไปเลย
ถึงว่ารถจะวิ่งได้หรือว่าปลดรถได้ต้องมีกุญแจมาก่อนให้เซ็นเซอร์จับใหม่
ครับ ถูกต้องครับต้องมีกุญแจอยู่ในตัวรถเมื่อว่ากุญแจอยู่กับเราเนี่ยครับ
ไม่งั้นก็ รถก็อยู่เฉย อ่า
ถึงสตาร์ทรถแต่ว่าขับไปได้แต่ถ้าไม่มีกุญแจไปไม่ได้
อืม ครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเราจะเอา Ford Pass เนี่ยจำเป็นต้องซื้อ Everest Sport Dash ไหม
ไม่ครับ
อืม
ถ้าจะใช้งาน Ford Pass เนี่ยมีตั้งแต่ตัว
มัน
XL Plus เลยฮะ
ก็คือว่า ลูกค้าท่านไหนถ้าซื้อ Ford ก็คือ มีทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่
ได้ความ
XL Plus ยันตัวท็อปเลย
ใช่ครับได้ความสะดวกสบายในการสตาร์ทรถ
ครับ Ford ไม่ได้ให้มาแค่ตัวท็อปเพราะว่า Ford ให้ลูกค้าทุกคนนะครับมันเป็นระบบความปลอดภัยเพราะว่า Ford เนี่ยเราเน้นเรื่องนี้เป็นหลักอยู่แล้วอย่างที่แจ้งลูกค้าตลอดนะครับผมก็ภายในเนี่ยหลักๆที่เด่นๆเลยก็มีในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม
ครับ แล้วก็หน้า จอเนาะ
Ford Pass นะครับหน้าจอใหญ่นะครับมีกล้องรอบคันมาให้
ครับ ครับผม
มีโหมดขับขี่มาให้อีก4โหมด
ครับ
นะครับอันนี้ผมสรุปข้างในเลยหน้าจอข้างหน้าเป็นดิจิตอล
โอเค ครับ
นะครับไม่ได้เป็นเรือนไมล์เหมือนแต่ก่อนนะครับนี่คือข้อเด่นๆที่เราเอามาให้ลูกค้าดู
ครับ โอเค ผมว่าลูกค้าอยากดูรอบคัน
ไปดิ
แล้วก็ฝาท้ายด้วย
ไปดิ
โอเคครับรออะไรครับคุณอันโอเคครับ
รออะไรอ่ะ ก็เชิญดิครับ
ครับผม เราก็มาดูกันนะครับว่าด้านหลังของตัว Everest Sport เนี่ยครับมีอะไรบ้างจุดเด่นของเขานะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับ สวยงามครับ
ไปแล้ว
ครับสังเกตดีๆนะฮะของเขาก็ยังเป็นสีดำเหมือนเดิมครับของตัว
อันนั้นยัง
Everest Sport นะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับขาดไม่ได้เลยครับรุ่นนี้มีอะไรบ้างครับอันโชว์ครับ
ครับรุ่นนี้นะครับ มีการเปิดฝาท้ายแบบไม่ต้องใช้รีโมทกรณีที่พี่ๆหลายๆคนถือของหนักมาเช่นยกตัวอย่างตุ๊กตาหมีตัวนี้นะครับในการใช้งานเราเดินเข้าไป ให้ใกล้รถแล้วก็เตะปุ๊บหนึ่งกดถอยหลัง
อ๋อ
นะครับรถจะเปิดให้พี่ก็เอาของไปวางได้แบบสบายใจ
อ่าฮะครับผม
ครับอันนี้ก็คือใครอยากใช้งานได้เลยนะครับรถออกแบบมาให้
ครับ ครับ
เพิ่มความสะดวก ตอนนี้ปิดแล้ว ไม่อยากใช้มืออยากใช้เท้าเหมือนเดิมก็ใช้เท้าได้ นะครับมันก็จะปิดเอง
อืม อ้อมีเสียงด้วยนะมีเสียงแจ้งเตือนด้วย
มันเฟี้ยวตรงนี้แหละครับของผมอ่ะ
มีเสียงแจ้งเตือนตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งด้วยครับ
ใช่ครับผมหรือลูกค้าท่านไหนก็กดกับมือก็ได้
อืม อ่า
อันนี้ก็แบบที่2หรือแบบที่ 3ก็ที่รีโมทนะครับก็กดตรงนี้
ครับ โอเคครับ
ก็ปิดได้เหมือนกัน นะครับเห็นไหมครับมี3แบบให้ลูกค้าเลือกใช้ตามที่ตัวเองสะดวกณเวลานั้นนะครับผม สำหรับวันนี้ยังไงอะถ้าลูกค้า
ข้างในอะข้างในให้ลูกค้าดูก่อนพับเบาะยังไง
อ๋อ บอกโชว์อีกทีนึงโชว์อีกทีนึง
โอเคเอาผมโชว์ฮะ
โชว์แล้วก็หลบดิมันจะเปิดได้ไงอะไม่หลบมันมีเซ็นเซอร์อยู่
อ๋อคุณอ่านอีกรอบนึงครับ
ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็ปึ๊กเดินถอยออกมา
อ๋อ
เห็นว่า
มันจะมีเซ็นเซอร์ใช่ไหม
ใช้งานง่ายมากใช่
ก็คือเตะแล้วต้องถอยมาหน่อยนึง
ต้องถอยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ถอยอะองศาที่ไอ้ตัวเนี้ยเปิดมามันโดนเรามันก็ไม่เปิด
โอเคครับงั้นเรามาดู
ใช่
ไอ้เบาะกันเบาะตัวนี้ครับมันจะเป็นแบบพับเนาะใช้มือพับใช่ไหมฮะ
พี่
โอเคครับก็คือดึงอย่างนี้เลยเนาะ
พับแล้วเป็นไงพี่
ปั๊บ
ใช้งานง่าย
ปั๊บ
ผมเก็บหมีก่อน
มันก็จะพับเรียบเลยนะครับ ดึงขึ้นก็ง่ายๆครับลูกค้า นี่ครับล็อก โอเคครับ
ถ้าเกิดเราพับฟรีเบาะเลยอะพี่
ได้ครับมันก็เรียบยาวสามารถนอนได้เลยนอนได้ฮะ
นอนได้ปะ เอาอะไรมาปูได้เลยใช่ปะ
ครับผมไม่ปูก็ได้นอนได้เลย
นอนได้เลยใช่ไหมมัน balance ไปเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอเคอันนี้เป็นข้อดีนะครับลูกค้าหลายคนเอาไปใช้ happy แน่นอนการันตีครับ
ครับ
แล้วก็
แล้ว
โอเค เราก็มาถึงช่วง ท้ายคลิปแล้ว
ปิดฉากแล้วใช่ไหมฮะ
ปิดฉากของ
ของคลิปนี้อ๋อโอเคโอเคไม่ใช่ว่าปิดฉากตลอดไปนะก็คือปิดฉากแค่คันนี้
คันนี้แล้ววิดีโอนี้แล้วเดี๋ยว ไปลุยกันต่อวิดีโอนะฮะ ไม่แค่คันนี้แล้วมีอีกหลายๆวิดีโอ
เดี๋ยว หลายๆคลิปเนาะ
ดีๆที่มีสาระมาให้อีกแน่นอน
ได้ครับ คลิปหน้าเราจะไปเจอกันกับ4x4 ไทเทเนียมได้ไหม
4x4 ไทเทเนียมก็ได้คลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันกับ
โอเคครับ ได้ครับ
อ่านบัวทองแล้วก็
เก๋เยี่ยมยุทธครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอฝากในส่วนของ Everest Sport คันนี้ไปด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดาหรือตัว
ครับ ตัวแพ็กเกจ
แพ็กเกจนะครับได้หมดเลยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับอันบัวทองก็ติดต่อได้ที่เบอร์
ครับ
064 814 5229 นะครับผม
ครับแล้วก็ผมครับเก๋เยี่ยมยุทธครับ 0954494533 อย่าลืมทักหาผมครับ
สำหรับวันนี้โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 ขอฝากณที่นี้ด้วยครับเจอกันต่อ
สวัสดีครับ
คลิปหน้า บ๊ายบาย